Everybody get your fucking hands up.
เอาละครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมไนท์จากช่อง Night BlackHeart นะครับ วันนี้เราก็อยู่ในเกม Minecraft เหมือนเดิม เราก็จะมาแจก addon ทางด้านของ RGB Classic GUI นะครับ ก็คือเป็นเนี่ย UI แบบ Java ครับเห็นไหมมันจะเป็นแบบนี้เนาะเป็น Java UI เนาะเหมือนของคอมครับ แต่ว่าจะเป็น RGB เนาะใครที่ไม่รู้ RGB แปลอะไรก็คือ มันจะเป็นไฟที่มันเป็น rainbow ครับกระพริบเป็น rainbow เห็นปะเห็นด้านล่างปะเนี่ยมันก็จะเป็นช่อง rainbow เงี้ยเนาะ RGB ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเห็นไหมคือต้องขอบอกก่อนนะว่าคลิปนี้เป็นคลิปที่สั้นมาก เพราะว่ามันไม่มีหาเฮลเลยสักอย่างนอกจาก RGB เห็นปะ <laughs> มันจะมีแค่แสง RGB ไฟ RGB แค่นี้แหละครับจริงๆผู้ชม แต่พูดตามตรงแล้วมันก็สวยนะ จริงๆอยากเอาไปทำคลิปมากเลยดูดิ แล้วแบบหน้าจอมาดูไฮเทคมากอะดูดิ เออ เป็นดำเนี่ยดูดิไฮเทค แต่ว่าบางครั้งมันก็จะมองยากหน่อยนะครับสำหรับคนที่เล่นสีขาวมาเนาะ เล่นสีขาวมาแล้วดีมาเจอดำอย่างเงี้ยโอ้โห มองยากเลย คงต้องใช้เวลาปรับตัวสักพักหนึ่งครับ ใครที่จะเล่นไอ้ตอนนี้นานๆนะเนาะเนี่ยอย่างไอเนี้ยไม่รู้ด้วยซ้ำว่าคืออะไร อ๋อ Block of Gold มืดตื้อเลย ก็ มันไม่มีอะไรเลยอะอยากมันทุยมันไม่มีอะไรจริงๆนะเนี่ย คือมันจะมีอีกอันหนึ่งนะครับ คือมันจะเป็นไอ้นี่ RGB XP bar นะครับ คือหลอด XP อะมันจะเป็นหลอด <laughs> หลอด XP มันจะเป็นสีรุ้งเหมือนกันนะครับ หลอด XP มันจะเป็น RGB เหมือนกันเนาะ มันก็จะแบบกระพริบ RGB ไล่แสงสีรุ้งไปเลยแบบพืบพืบพืบไปแบบเหมือนตอนเนี้ยเห็นปะตรงเนี้ยเออนั่นแหละมันก็จะกระพริบแบบนี้แหละครับทางด้านของหลอด XP เนาะแต่ว่าผมเห็นเขาใส่มาสองอันติดกันนะ แต่ว่าพอผมลองใส่บ้างปรากฏว่ามันหายเว้ยแท็บเนี้ยหายไปเลย แท็บที่กดเล่นอยู่ตอนเนี้ยเออมันหายไปเลยเว้ยมันบั๊กมันหายไปเลย ไม่ขึ้นทั้ง XP ไม่ขึ้นทั้งแท็บอันนี้เลย ก็เลยใส่แค่ที่อันเดียวเนาะผมก็เลยรีวิวอันนี้อันเดียวพอเนาะเพราะว่าอันนู้นมันดูน้อยกว่า ก็ไม่มีอะไรจะพูดแล้วล่ะครับ มันก็ได้แค่นี้แหละจริงๆ เวลาคลิปคงได้แค่ไม่กี่วิ <laughs> ก็ขอบคุณทุกคนที่เสียสละชีวิตเสียสละเวลาชีวิตเข้ามาดูคลิปผมด้วยนะครับ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์คนละ1ไลค์ด้วยนะครับ ใครที่ไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ไปละเจอกันคลิปหน้า bye see you again.